สิบสอง มีพระฉวีละเอียด วงเล็บลักษณะที่สิบสอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นมนุษย์ในภพชาติก่อน ได้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วซักถามว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษ อะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพ อะไรไม่ควรเสพ กรรมอะไรเมื่อข้าพเจ้าทำจะเป็นไปเพื่อไม่เป็นประโยชน์ เพื่อทุกข์ตลอดกาลนาน กรรมอะไรเมื่อข้าพเจ้าทำจะเป็นไปเพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อสุขตลอดกาลนาน เพราะกรรมที่ได้ทำการสะสมพอกพูนเอาไว้ หลังจากตายไป ตถาคตจึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ครั้นจุติจากโลกสวรรค์นั้นแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ จึงได้มหาปุริสลักษณะนี้ คือมีพระฉวีละเอียด เพราะพระฉวีละเอียด ธุลีละอองจึงไม่อาจติดพระกายได้ มหาบุรุษถึงพร้อมด้วยลักษณะเช่นนั้น ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อเป็นพระราชาจะได้ผลข้อนี้ คือมีปัญญามากในบรรดาชนทั้งหลายผู้บริโภคกาม ไม่มีผู้ใดมีปัญญาเสมอ หรือมีปัญญาประเสริฐกว่าพระองค์ ถ้าหากว่ามหาบุรุษทรงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้กำจัดกิเลสได้แล้วในโลก เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้ผลข้อนี้ คือมีปัญญามาก มีปัญญาหนาแน่น มีปัญญามากด้วยความบันเทิง มีปัญญาแล่นไปโดยเร็ว มีปัญญาตัดกิเลสได้เร็ว มีปัญญาทำลายกิเลสในบรรดาสัตว์ทั้งปวง ไม่มีผู้ใดมีปัญญาเสมอ หรือมีปัญญาประเสริฐกว่าพระองค์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกรรมที่สมควรกับมหาปุริสลักษณะเช่นนี้ไว้แล้ว พระโบราณกะเถระทั้งหลายจึงกล่าวคาถาประพันธ์ในลักษณะนั้นว่า พระมหาบุรุษเคยเป็นมนุษย์ในชาติก่อนๆ ประสงค์จะรู้เข้าใจอย่างทั่วถึง จึงเข้าไปสอบถามบรรพชิต ตั้งใจฟังเป็นผู้มุ่งประโยชน์อยู่ภายใน ไตร่ตรองคำที่ประกอบด้วยประโยชน์ พระองค์เป็นมนุษย์มีพระฉวีละเอียด เพราะกรรมคือการไปด้วยอยากได้ปัญญา บัณฑิตผู้ฉลาดในลักษณะและนิมิตทำนายว่า พระกุมารเช่นนี้จะทรงหยั่งเห็นอรรถอันละเอียดลุ่มลึก มหาบุรุษเช่นนี้ถ้าไม่ออกบวชก็จะหมุนจักรให้เป็นไปปกครองแผ่นดิน จะมีญาณอันกำหนดแยกแยะในสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ได้ ไม่มีใครประเสริฐเสมอพระองค์ พระมหาบุรุษเช่นนั้น ถ้าทรงยินดีพอใจในเนกขัมมะออกบวช จะมีปัญญาเห็นแจ้งประจักษ์ ทรงได้ปัญญาอันวิเศษ บรรลุพระโพธิญาณอันยอดเยี่ยม มีปัญญาประเสริฐกว้างขวางดังแผ่นดิน